บทที่แปดบทสวดธรรมจักกัปปวัตตนสูตร เอวเมตังเอกังสมยังภควตาปาราณสียังวิหารติอิสิปตเนมิคทเยตระโคภควาปัญจวัคคีเยภิกขุอามันเตติเอวเมภิกขเวตาปภาชิเตนะนะเสวิตภายโยจยังกาเมสุกามสุขาลิกานุโยโคหิโนคัมโมโป ตุจานิโกอานาริโยอนันตสติโกโยจยังอริมัฏฐานุโยโคทุโขอารานิโยอนัตตสติโย เอเตตาภิกขเวอุโออันเตอนุปคัมมามัชฌิมาปฏิปภาถาอาเรนะอภิสัมพุทธาจากโสกาลินายานาการุณีอุปสมยาภิยาสัมโพธยานิพยานาสังวัตติ อาตมาจาสาภิกเวมัชฌิมาปฏิปภาคถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานาการณีอุปสมายะอภิญญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อายะเมวะอริโยอัตติโกมะโขเสยทิทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาอาชีโวสัมมาวายาโม สัมมาสติสัมมาสมาธิอายังโขสาภิกขเวมัชฌิมาปฏิปภาคถาคเตนะอภิสัมพุทธาจักขุกรณียานาการณี อุปสมยามอภิญายะสัมโพธายะนิพพานายะสังวัตติ อาทิงโขปนาภิกขเวทุกขาอริยสัจจังชาติปีทุกขาอาลาปีทุกขามะระกัมปีทุกขาโสกวะทิเววะทุกขาโทมานะสุปายาสาปีทุกขาอปิเยหิสัมปโยโคทุกโข ปิเยหิวิปโยโคทุกโขยามปิจังนาลาปฏิตปีทุกขัง สังกิเตนะปัจจุทานาคทาทุกขาอิทังโข มานาภิกขเวภุขาสมุทโยอริยสัจจัญญายันตนาโมโนภาวิมานันทิกาคาสหกตังตละตตาพนันทินีเทยะทิทังกัมมาตันตาภวตัณหา วิภวตัณหาอิทังโขปนาภิกขเวทุกขานิโรโทอริยสัจจัง โยสัสสะเยวะตัณหายังอาเสสะ อเสสวิราคานิโรโทจาโกวนิสันตโขภูติอนาลโยอิทังโขปนาภิกขเวทุกขานิ นิทานิอภาริยสัจจัญญยะเมวะอริย โยดันติโกมังโขเสยะทิทัง สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโวสัมมาวายาโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโขปานิทังทุกขังอริยสัจจังเปริญญาเยนติเมภิกขเวบุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิ อาโลโกอุทาปฏิตังโขปานิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตตันติเมภิกขเวบุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิอิทัง ทุกขาสมุทโยอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนานุสุเตสุ จักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโข ปานิทังทุกขังสมุทโยอริยสัจจันปาหังตันติเมภิกขเวบุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทิปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทิปฏิตังโขปานิทังทุกขังสมุทโยอริยสัจจันปาหินันติเมภิกขเวบุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิอิทัง ทุกขานิโรโทอริยสัจติเมภิกขเวบุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิทังโข ปานิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังชันติตาตันปิติเมภิกขเวบุพเพ อานานุสุเตสุธัมเมสุจักขุงอุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิตังโขปานิทังทุกขานิโรโทอริยสัจจังจันติกันติเมภิกขเวบุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกอุทาปฏิอิทัง ทุกขานิโรธากมินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมภิกขเวบุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาปฏิอาโลโกปฏิตังโข ปานิทังทุกขานิโรโทอริคามินีปฏิปทาอริยสัจตังเพวันติเมภิกขเวบุพเพอนานุสุเตสุธัมเมสุจักขุง อุทาปฏิญาณังอุทาปฏิปัญญาอุทาปฏิวิชาอุทาป ทิอาโลโกทัพติตังโก ปานิทังทุกขานิโรธากมีนีปฏิปทาริยสัจจังวันติเมภิกขเวปุเพ อานานุตุเตสุจักขุงอุทปฏิญาณังอุทปฏิปัญญาอุทปฏิวิชาอุทปฏิอาโลโกอุทปฏิยาวะกีวันจาเมภิกขเวอิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัต วัตตังทวาสสากาลังยถาภูตังญาณทัสสนังนาสุวิสุทังอโหสิ เนวตาวหังภิกขเวทวะสาเทวะเกโลเกสมเกโลเกสมปมานิยาปชาเทระลานุสายังอนุตตรังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัจจยาสิง ยโตจะโขเมภิกขเวอิเมตุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวัตตังทวะ ทัสสากาลังยถาภูตังญาณทัสสนังสุวิสุทังอโหสิอัตถทังภิกขเวสัตเตสเทวะเกโลเกรมเกรมมะเกสหัสนานิยาชยาสกามุนาสายาอตุตนังสัมมาสัมโพธิอภิสัมพุทโธปัจจยสิง ญาณจาปนาเมรสนังอุปทาอาติอุปมาเมวิมุตติอายามันติตาชาตินันทิธานิปุนันทโวหิ อิทัมมโวจะภควตาอานาปจาคีภิกขุภวโตภาสิตังอภินันตุหุง อิมัสมิงจะปนะ เอยกาลสีมยันมาเนอายตโมโกทัญญันสาวิราคาวิรามะละธรรมะจักขุงอุทาปติยังกิกิสุมาทยาสันตตาวิโรธรรมิง บาวติเตจะภควตาธรรมะจักเกกุมธรรมาเทวทัสสานุสาเวสุงเอตัมภควตาปาลติยังนิติปตเนภิกขมายะตวะยังธรรมะจักกังววัติตังอปวัติยังสมเนนะภามุเนนะเทวนะวมาเลนะวะพมุนาวาเกนะวะโล กามิติกุมภะตังเทวนังตตตวาตลุมาสิกาเทวตาตตวาเวสุงจตมหาราชิกาเทวนังตตตวาตวาติสาเทตตาวรุณาเวสุง เทวติตนังเทวนังตตตวายามาเทวตตวาเวสุงยามนังเทวนังตตวาสุตาเวสุงตตวาสุสิตาเววนังตตวานิอาลติเทวะตตวาเวสุงนิมารตินังเทวนังตตวา ปรมิทิตาโสตติเทวาตตวาเมสุงวาทิตสิกาวนิตังเทวะตตวามัมนิกาเทวานัตุตาเวสุงเอตัมภควตาปรติยังอิติปตเนมิข ยยาอนุตตรังธรรมกัจจังภวติตังอภวติยังธรรมะเนนะวาภมุนีเทวานามาเลนะวาภมุนีโยเกเจนติโลกันต มิงอิตระเตนะคณะเนระเนมุตเตนะยวะพัมโลกาโลสัตโตอาภุจัตกันติระยะจัตสถาหติโลกธาตุกวัมปิกตกัมปิสัมภเวทิอปาโนจโลลาโอภาโสโลเกปตุละโหสีอติกวเมวะเทวนังเทวนุวาวังอัตโหภวตาอุนังอุทาเนติอัญญาติวัตโพโกทัญโย อัญญาติวัตโพโกทันทัญโยติอิติหังอัญญาตโมโตโก อัญญันจะอัญญาโกทัญโยเทวะวะมานังอโหสิ